สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมวับครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการหุ้นเด่นรอบวันประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับ เรียกได้ว่าจบเดือนของ Sell in May ไปที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับตลาดก็ปิดบวก หุ้นหลายๆตัวนะครับที่ติดสแกนของเรามาเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็บวกกันขึ้นมาหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นเทรนด์อยู่แล้วหรือว่าเป็นตัว buy on dip นะครับก็หลายๆตัวน่าจะติดมาวันนี้เดี๋ยวเราไปเช็คกราฟพร้อมๆกันนะครับทั้ง 20 ตัวในวันนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกราฟทั้ง 20 ตัวนะครับเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วกัน สำหรับคอร์สเทรดมาราธอนรุ่นที่ 4 นะครับตอนนี้ช่อง Money Hero ของเราเปิดรับลงทะเบียนแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะถึงวันที่ 10 มิถุนายนครับเป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดรับลงทะเบียนใครสนใจนะครับอยากจะเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็ศึกษาหน้าเทรดของผมกับอาจารย์พืชไว้พร้อมกันนะครับแล้วก็เราจะมีการเรียนการสอนแบบไลฟ์สดด้วยนะครับช่วงตลาดเปิดด้วยเราจะได้เห็นหน้าเทรดกันแบบสดๆกันเลยนะใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้กับพวกเราสามารถติดต่อได้ที่ Line @moneyhero ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกราฟกันเลยครับตัวแรกที่ติดสแกนมาก็คืออนันต์ครับตัวนี้ติดมาตั้งแต่เช้านะแล้วก็ volume เยอะมากๆเดี๋ยวมาดูทรงกราฟนะครับภาพรวมของเขาเนี่ยในคลื่นใหญ่ถือว่าเป็นขาขึ้นนะ มี high ล่าสุดตรงนี้นะครับแล้วก็ พอทำ high เสร็จคลื่นใหญ่ทิ้งลงมาครับทิ้งลึกเลยแล้วก็จุด stop loss นะในคลื่นใหญ่ที่โซนประมาณ 1.77 ถึง 1.78 นะครับโซนนี้ราคาลงมากลับตัวบริเวณช่วง 1.86 ครับตอนนี้ pattern ขึ้นพักทะลุมาแล้วนะ มีโอกาสจะกลับมา test high 2.58 ได้แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าวันนี้นี่คือทิ้งไส้ไว้ด้านบนอาจจะมีการพักตัวก่อน ถ้ามีการพักตัวนะครับรอบหน้าลงมาก็ไม่ควรหลุด 1.86 นะครับเป็นฐานใหม่ของเขา ตัวนี้ก็ถือว่าสวยครับยังอยู่ในช่วงต้นเทรนด์ครับ ตัวถัดไปครับ WICE ครับ WICE ตัวนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาแรงมากในวันนี้นะครับ ปิดที่ 9.45 ไม่มีจุดให้ตามไม่ต้องไล่ราคานะ ถ้าจะเล่นตัวนี้นะครับเอาเข้า favorite ไว้ก่อนรอให้เขาย่อลงมาสักประมาณ9บาทหรือว่า8.50 บาทนะครับค่อยวางแผนการเล่นครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่โซน 7.65 นะครับส่วนแนวต้านไม่น่าจะมีแล้วนะเพราะว่าเป็น all time high ครับ ตัวถัดไปครับ JWD ครับ ภาพรวมสวยครับเป็นขาขึ้น หุ้นที่สร้างกรอบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย มีกรอบชัดเจนแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็ตีบนตีล่างอยู่หลายเดือนนะอันนี้คือสร้างกรอบไว้ตั้งแต่ช่วงเดือน 12 นะครับมาออกจากกรอบได้ช่วงเดือน เมษา หุ้นที่ทำทรงแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าออกจากกรอบได้จะวิ่งแรง ออกจากกรอบเสร็จแล้วไม่ลงมากรอบเดิมนะครับแล้ว break high ได้อีกจะวิ่งแรงนะครับแล้วก็ไปได้ไกลด้วยนะลองไปดูนะครับหลายๆตัวถ้าทำทรงแบบนี้นะครับ อย่าง JWD ตอนนี้ก็ปิดที่ 14.10 ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ใครได้ของมาช่วงเดือนเมษาหรือว่าช่วง break high รอบ 2 ตรงนี้ก็สามารถ run trend ต่อได้ครับยังไม่เสียทรง ส่วนจุด stop loss ล่าสุดของ JWD อยู่ที่ 12.10 ครับ แนวต้านถัดไปผมมอง 15 บาทนะครับ เป็นแนวต้านของ Time Frame Month ครับ ตัวถัดไปครับเคลนครับ ตัวนี้ก็ติดสแกนมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้ติดมาแท่งนี้ big white แท่งนี้นะครับ วันที่ 11 พฤษภาครับ ตอนนั้นบอกว่ารอย่อก่อนนะ แล้วก็ 2 วันถัดมาครับ ย่อทันทีครับ ลงมาต่ำสุดที่ 1.56 ใกล้จุด stop loss มากครับ stop loss อยู่ที่ 1.50 ใครเก็บทันโซนนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ต้องกำไรละ และต้องได้ take profit แล้วด้วย เพราะว่าชนแนวต้านเป็นส่วนหนึ่งนะ ส่วนวันนี้ราคาทะลุแนวต้านนะครับ ก็คงจะเหลือส่วนหนึ่งไว้ run trend ใครที่มีของมาจากด้านล่างนะครับ สามารถ run trend ต่อได้ครับ แนวต้านถัดไปมองที่โซน2บาท50นะครับ ส่วนจุด stop loss ล่าสุดที่โซนประมาณ 1.61 นะครับ 1.61 นะคือจุด stop loss ล่าสุดครับ ตัวถัดไปครับ Syntec ครับภาพรวมสวยครับ Syntec คลื่นนี้คือคลื่นใหญ่นะ ราคาผ่านเสร็จปุ๊บขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็เบรกอีกนะครับ ตรงนี้คือจุดสร้างฐาน เดี๋ยวผมพาไปเจาะคลื่นย่อยดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือในคลื่นย่อยของเขานะ ภาพรวมถือว่าสวยครับ ออกจากกรอบได้แล้วด้วย ชุดนี้นะครับ ราคาลงมาสร้างฐานแล้วก็มีการขึ้นพักทะลุครับพักทะลุเสร็จวันนี้เปิด gap ขึ้นไปทะลุแนวต้านใหญ่ มีโอกาสจะไปต่อครับ แต่ว่าถ้าตามตรงนี้นะ แนะนำ stop loss ที่ gap นะครับ ถ้าเขาจะไปจริงเขาจะไม่ลงมาปิด gap ที่โซน 2.16 ครับ พรุ่งนี้นะ สมมุตินะ ถ้าเขาพักตัวนะครับ เป็นโอกาสนะ เป็นโอกาสนะครับ เพราะว่าเราจะได้เล่น หรือว่าจะได้วางแผนการเทรดหุ้นที่อยู่ใกล้ๆ stop loss นะ ถ้าพักตัวประมาณ 2-3 วันแล้ว break high ต่อ ปุ๊บ อันนี้คือจุดบวกเพิ่มอีก 1 จุดเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากสำหรับตัว Syntec ครับ ใครที่ยังไม่มีก็เอาเข้า favorite รอไว้นะ แนวต้านถัดไปผมมองไว้ที่โซน2.50 บาทถึง 3 บาทนะครับสำหรับ Syntec ตัวถัดไปครับ III Warrant 1 ตัวนี้ต้องไปดูแม่นะ ดูลูกไม่รู้นะฮะว่า คือลูกมันวิ่งตามแม่ วันนี้ปิดเต็มแท่งครับ บอกได้คำเดียวว่าอย่าไปไล่ ห้ามไล่เด็ดขาดครับ ตัวนี้ผ่านเลยนะ ราคามันสูงเกินไปนะครับ ตัวถัดไปครับ NWR นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ หุ้นที่เนี่ยชนสร้างกรอบชัดเจนนะครับ ด้านบนด้านล่าง ชัดเจนพอเบรกเสร็จปุ๊บนะครับ ส่วนมากจะพักตัวเพื่อไปต่อครับ พักตัวเพื่อไปต่อ พักตัวเพื่อไปต่อ เห็นไหมใครที่ได้ของมาช่วงออกจากกรอบใหญ่นะครับ หรือว่ามาได้ของช่วงโซนนี้โซน 90 สตางค์ตอนนี้ run trend ต่อนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีของไม่แนะนำเพราะว่าราคามันวิ่งไกล ตอนนี้ stop loss อยู่ที่โซนประมาณ 1 บาทเห็นไหม stop loss 36 สตางค์เลยนะครับ ถ้าซื้อตรงนี้ทุนทำ RR ยังไงก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นรอย่อก่อน ถ้าย่อลงมาไม่หลุด 1 บาทนะครับ วางแผนการเล่นได้นะ ส่วนแนวต้านมองที่โซน 2 บาทนะครับ ตัวถัดไปครับ CWT ครับ ตัวนี้ยังไม่เบรกนะครับ แต่ว่าภาพรวมเป็นขาขึ้น ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ แนวต้าน 4.40 คือเขาก็พยายามจะทะลุตรงนี้ 1 ครั้งครับ แต่ว่าทิ้งไส้ แต่พอลงมาก็ลงมาไม่ได้หลุดแนวรับนะครับ แล้วก็มีการ สร้างแท่งเทียนกลับตัวนะครับ วันนี้เป็นแดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดนะแล้วคลื่นย่อยเป็นคลื่นพักทะลุด้วย อันนี้น่าสนใจนะครับ สามารถวางแผนการเล่นได้อยู่ในช่วงต้นเทรนด์เป็นหุ้นเจาะเบรกนะครับ ถ้าผ่านโซน 4 บาท 4 สตางค์ไปได้เนี่ยก็มองแนวต้านที่ 4 บาท 50 เป็นโซนถัดไปครับ ส่วนจุด stop loss นะครับ ถ้าเน้นระยะสั้นนะครับ ให้ใช้ stop loss ที่ 3.70 ครับ แต่ว่าใครที่ดูรอบใหญ่นะครับ ให้ใช้จุด stop loss ประมาณ 3.35 ครับ ตัวถัดไปครับ S ต้องบอกว่าผ่านแนวต้านได้แบบนิดเดียวนะครับวันนี้ แล้วก็เพิ่งมาเล่นกันช่วงบ่ายด้วยนะสำหรับตัว S นะครับ ผมเห็นมานะครับช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มีโอกาสจะ เปิดกระโดดแล้ววิ่งต่อนะอันนี้คือการคาดการณ์นะครับ แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ สำหรับ S นะครับ ภาพรวมเป็นขาขึ้นแล้วก็มาสร้างฐานช่วงโซนนี้ โซน 2.34 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จุด stop loss 1.93 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคามีขึ้นพักทะลุ แล้วก็ลงมาครับ ไม่หลุด low ไม่หลุด low เสร็จทำ hammer ทำแท่งแดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดนะครับ นี่คือสัญญาณการกลับตัวละ แล้วก็ชัดเจนเป็น pattern นะครับ ขึ้นพักทะลุ วันนี้คือขึ้นพักทะลุรอบแรกของตัว S นะครับ ในคลื่นล่าสุด ก็เตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมขึ้นอย่างเดียวครับ ตัวนี้ยังอยู่ในต้นเทรนด์นะ จุด stop loss นะครับ ผมให้ไว้ที่โซนประมาณ2บาท8สตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านมองที่2บาท50นะครับ ถ้าผ่านได้มอง 3 บาทนะครับ ตัวถัดไปครับ PLE ตัวนี้ก็ถือว่าสวยครับ แต่ว่าราคามันวิ่งมาไกลจุด stop loss มากเกินไปแล้วนะ ต้องรอย่อก่อนนะครับ จุด stop loss ของเขาคือ 91 สตางค์ครับ ราคาปัจจุบัน1บาท9ใครมีของ run trend ต่อนะครับ ตาม EMA ก็ได้นะ หรือว่าตาม Dow Theory ก็ได้นะครับ ส่วนแนวต้านถัดไปมองบาท 20 ครับ ตัวถัดไปครับ t a p a c Warranty อันนี้ต้องไปดูตัวแม่นะ ส่วนตัวลูกเนี่ยสร้างกรอบครับ ชัดเจน ถ้าแม่วิ่งลูกก็จะวิ่งนะครับ ตัวลูกก็สร้างฐานตรงนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูตัวแม่กันดีกว่า วันนี้ตัวแม่ก็น่าจะติดสแกนมาด้วยนะครับ ตัวถัดไปครับเจนโก้ เจนโก้ก็สวยครับ เป็นขาขึ้นชัดเจน ราคาขึ้นมาชุดนี้นะ ขึ้นพัก พักแล้วขึ้นต่อ แล้วก็พัก พักเสร็จปุ๊บนะครับ new high เสร็จย่อลงมา เตรียมขึ้นต่อนะครับชุดนี้ วันนี้เป็น bullish engulfing อันนี้คือน่าสนใจนะ คือ pattern การกลับตัวแล้วนะครับ การพักตัวของเขามี doji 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 นะแล้วก็วันนี้เขียวเปิดโดดด้วยนะครับ แล้วก็คลุมแดงทั้งหมดเลย นี่คือสัญญาณการกลับตัวในรูปแบบของ price action จุด stop loss นะครับ 1.06 ครับ แนวต้าน 1.27 ถ้าผ่านได้มอง 1.50 นะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ ตัวต่อไปครับทาแพ็กตัวแม่มาแล้วนะ สวยอยู่นะตัวแม่นะครับ ภาพรวมของตัวแม่ก็เป็นขาขึ้นนะครับสำหรับทาแพ็กแล้วก็ มีจังหวะที่แบบ คุ้มอ่ะ RR คุ้มก็คือราคาลงมาที่ 3.78 นะครับ นี่ก็ 3.78 คือลงมาพอดีเป๊ะเลย คือ stop loss แค่ช่องเดียวนะ ใครวางแผนการเล่นตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ต้องรอเป็นเทรนด์ก็ได้ RR น่าจะเกิน 10 เท่าแล้วนะ น่าจะเกิน 10 เท่าครับ ส่วน Target ของเขานะครับจะอยู่ที่แนวต้านเดิมคือโซนประมาณ5บาท20 ถึง5บาท45 นะครับ ใครที่วางแผนการเล่นช่วงแนวรับตรงนี้นะก็ถือ ไปชนแนวต้านก็ได้ ส่วนตอนนี้นะครับควรจะแบ่ง take profit ด้วยนะสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับเผื่อราคามันเกิดไปไม่ถึงอ่ะเกิดมันพักตัวลงมาอีกนะครับ เราจะได้ ล็อกกำไรแล้วก็เอากำไรมาวางแผนการเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ส่วนใครยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ลองดูนะวาดรูปดูหรือว่าคำนวณ RR ดูก็ได้ครับว่าคุ้มไหม นะครับถ้ามาวางแผนการเล่นตรงนี้คุ้มหรือเปล่า ถ้าไม่คุ้มไม่ต้องเล่นนะครับนะ ตัวถัดไปครับดีคอนครับดีคอนเช่นเดียวกันนะฮะทาแพ็กเหมือนกันเป๊ะนะครับก็คือลงมาเล่นใกล้ๆแนวรับ หลายๆคนกลัวนะ 0.52 เอายังไงดีนะครับ มีหลังไมค์มาถามกันเยอะแยะเลยสำหรับดีคอน แต่ว่าเงื่อนไขเขามีบอกอยู่แล้ว ถ้าราคาไม่หลุดจุด high low ก่อนหน้า เทรนยังคงจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ดีคอนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ตอนนี้ก็งัดเรียบร้อยแล้ว ในคลื่นย่อยก็เป็นคลื่นพักทะลุด้วย มีโอกาสจะกลับไป test 0.64 ได้ครับ ใครที่ไปซื้อทุนสูงมาตอนนี้ก็น่าจะอุ่นใจได้แล้วนะครับ ราคาเขากลับตัวแล้วนะ ใครยังไม่มีของก็วางแผนการเล่นได้นะครับ จุด stop loss ก็ที่เดิมครับ 0.52 นะ แนวต้าน 0.64 ถ้าผ่านได้ไปต่อครับ ตัวถัดไปครับ EKH นะครับ ภาพรวมขาขึ้นครับ ชัดเจน วันนี้น่าจะปิดทะลุต้านด้วย ปิดผ่าน 6.60 ได้ด้วยนะครับ สวยครับแบบนี้ไปต่อครับ จุด stop loss ของเขานะครับอยู่ที่ 6.25 ครับ แนวต้าน 7 บาทครับ ตัวถัดไปครับ AEC Warrant 6 นะโอ้โห ต้องไปดูแม่ด้วยนะครับ วันนี้แม่ก็น่าจะลิงใช่ไหมสำหรับ AEC นะครับ ก็ขึ้นต่อครับ แต่ไม่แนะนำให้ไล่ราคานะ เพราะว่าจุด stop loss กับราคาปัจจุบันนี้มันห่างกันเยอะเกินไปครับ ถ้าจะเล่นตัวนี้รอย่อดีกว่านะครับ ตัวถัดไปครับไซแมท ไซแมทเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ภาพรวมในคลื่นใหญ่เป็นขาขึ้น แล้วราคาก็พักตัวลงลึกนะรอบนี้นะครับ ขึ้นพักทะลุพักทะลุพักทะลุ พัก ทำ double top นะครับ ชนตรงนี้ แล้วก็มี neckline หลุดลงมาตรงนี้ครับ พอจบ pattern double top เสร็จหลุด neckline ลงมาครับ แต่ไม่หลุด high low ในคลื่นใหญ่นะครับ อันนี้คือ high low ในคลื่นใหญ่ พอไม่หลุดเสร็จปุ๊บ ยืน doji นะฮะกี่วันนะนับดู 1 2 3 4 5 6 7 7 วันครับ วันนี้เป็น bullish engulfing ครับ มองว่าน่าจะเป็นสัญญาณการกลับตัวแล้ว volume ก็เข้าชัดเจนนะครับสำหรับตัว s i m a t น่าสนใจครับ ใครจะวางแผนการเล่นตัวนี้นะครับ stop loss อยู่ที่ 4.80 แนวต้าน 6.2 นะครับ ตัวถัดไปครับ Sonic Warrant 1นะตัวแม่ของเขานะครับก็วิ่งขึ้นมาจากจุด buy on dip นั่นแหละใกล้ๆแนวรับนะครับตอนนี้ก็ถึงแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวลูกก็วิ่งตามครับนะตัวนี้ถือว่าลูกวิ่งตามแม่ถือว่าดีนะครับมีโอกาสจะไปต่อได้เหมือนกันนะแนวต้านในคลื่นใหญ่อยู่ที่ 2.22 ครับถ้าผ่านได้ก็ไปต่อครับส่วนแนวต้านถัดไปไม่มีแล้วนะจุด stop loss ของเขานะครับเอาไว้ที่ 1.90 แล้วกัน ตัวถัดไปครับลานนาครับ ลานนาก็สวยครับภาพรวมเป็นขาขึ้นเห็นไหมว่าลักษณะหุ้นที่สร้างกรอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสร้างกรอบเสร็จ ไม่ยอมหลุด low ไม่ยอมหลุด low นะครับแล้วก็ไม่ทำ high พอทำ high ได้เสร็จปุ๊บนะครับพักตัวเสร็จแล้วเบรกได้ส่วนมากจะวิ่งต่อ นะ นี่คือหลายๆตัวจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือสูตรเลยนะถ้าเราดูออกนะครับเราจะได้หุ้นตั้งแต่ต้นเทรนด์แล้วก็ถือมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันนี้ยังไม่เสียทรงเลย แถมมีจุดให้ซื้อเพิ่มเรื่อยๆด้วยตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อเพิ่มนะที่เปิด gap ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ภาพรวมของลานาก็ยังจะขึ้นได้อีกนะแนวต้านถัดไปมอง15บาทนะครับส่วนจุด stop loss มองที่10บาท50ครับถ้า RR คุ้มก็ลองวางแผนกันเล่นได้นะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายครับไพลอนครับ ยังอยู่ในช่วงของคลื่นต้นเทรนด์นะครับ เดี๋ยวผมขอดูคลื่นย่อยตรงนี้หน่อยแล้วกัน เนี่ยน่าจะออกแล้วนะ แนวต้านนะครับแนวรับนะตรงนี้แนวต้านนะครับตรงนี้แนวรับ ออกจากกรอบได้ก็คือแท่งนี้ครับ ออกจากกรอบเสร็จปุ๊บทิ้งฮะทิ้งลงมากรอบเดิม แปลว่ายังไม่เริ่ม ส่วนวันนี้ครับ break high ได้ น่าจะเริ่มแล้วนะครับสำหรับไพลอนน่าจะเริ่มต้นเทรนด์แล้ว ชุดรวมภาพตรงนี้นะครับน่าจะเป็น wave 3ด้วยซ้ำจุด stop loss ของไพลอนนะครับ 4.38 ปัจจุบันราคา 4.84 ครับแนวต้านถัดไปมองที่5บาทและ5บาท50สตางค์ครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง 20 ตัวในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาไปศึกษาไปวางแผนกันต่อนะครับไปดูพื้นฐานกันด้วยนะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับเราควรจะศึกษาให้ดีวางแผนให้รอบคอบก่อนที่จะนำเงินไปซื้อหุ้นทุกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ ซื้อเฉพาะตัวที่เราชอบนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีหุ้นทุกตัวนะที่เป็นขาขึ้นนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปวันนี้ขอฝากประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะอยากจะสมัครสมาชิกเพื่อรับหุ้นการบ้านกับทางช่อง Money Hero นะครับสามารถสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มกดสมัครจะอยู่ข้างๆปุ่มกดติดตามครับ และเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับ Money Hero แล้วนอกจากจะได้หุ้นการบ้านนะครับยังจะดูไลฟ์สดนะครับของผมกับอาจารย์พืช สัปดาห์ละ2ครั้งครั้งละ30นาทีครับแล้วก็ยังมีการอัปเดต Set 50 Index Future ให้ดูด้วยช่วงกลางสัปดาห์นะครับใครสนใจก็คลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นรอบวันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ